แกทราบตั้งแต่ลูกสาวเนี่ยอายุได้ประมาณ9เดือน แกเจ็บตั้งแต่แรก แกพูดนะว่ามีการพบแพทย์ด้วยในช่วงแรกๆคือทำใจไม่ได้
ยังเป็นประเด็นที่หลายคนจับตามองนะคะสำหรับกรณีที่นักร้องเสียงนุ่มถูกแฉว่ามีเมียน้อยแถมยังพาเมียน้อยไปเที่ยวญี่ปุ่นซ้ำรอยเมียหลวง ต่อมาก็มีคนโยงไปถึง “หนุ่มกะลา” ก่อนที่เจ้าตัวนะคะจะออกมายอมรับว่าแยกทางกับภรรยาจูนเพ็ญชุลีหลังจากที่ทั้งสองค่ะคบหากันมานานกว่า27ปี ซึ่ง “หนุ่มกะลา” นะคะก็ยอมรับว่าตนและก็จูนได้แยกกันอยู่ได้2ปีแล้ว และพร้อมหย่าภายในเดือนนี้ค่ะ
ขอโทษที่ทำให้ผิดหวังนะครับ แล้วก็ขอโทษที่ทำให้ทุกคนเสียความรู้สึกนะครับ ที่ผ่านมาผมแยกบ้านมาแล้ว2 ปีนะครับ ไม่ได้อยู่บ้านเดียวกันกับพี่จูนมา2 ปีแล้วนะครับ แล้วก็มีการพูดคุยกันเรื่องหย่ามาโดยตลอดนะครับ ล่าสุดเมื่อ2 วันที่แล้วก็เพิ่งได้คุยเรื่องหย่ากัน ว่าตกลงว่าภายในสิ้นเดือนนี้ จะพยายามเคลียร์ทุกอย่างให้จบนะครับ แล้วก็
ต่อมานะคะไม่นานทางด้านจูนเพ็ญชุลีค่ะได้ออกมาโพสต์ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้พร้อมโพสต์รูปคู่กับน้องมิวลูกสาวที่เป็นดั่งแก้วตาดวงใจซึ่งบอกว่าความจริงก็คือความจริงค่ะต่อให้คนอื่นไม่รู้เรานี่แหละรู้อยู่แก่ใจอะไรผิดอะไรถูกก็ให้ว่าไปตามกฎหมายเพราะถ้าคิดจะออกมาพูดคงพูดไปตั้งนานแล้วไม่รอจนถึงวันนี้หรอกค่ะต่อจากนี้ก็จะ move on หมดเวลาอ่อนแอจริงๆแล้วค่ะขอใช้ชีวิตแบบมีความสุขอยู่กับลูกนะคะ #ทีมเมียหลวง ในขณะที่ทนายพัฒน์นะคะซึ่งเป็นทนายความของจูนเพ็ญชุลีก็ได้ออกมาโพสต์ผ่านเฟซบุ๊กว่ามีนัดคุยกับเมียหลวงนักร้องดังวันนี้เวลา 13 นาฬิกาอุ๊ยต่อมานะคะใน TikTok ของทนายพัฒน์ค่ะก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความระบุอีกว่าวันนี้ได้ฟังเรื่องราวเมียหลวงของนักร้องเสียงนุ่มคนดังแล้วถึงที่ไปที่มาของปัญหาครอบครัวซึ่งเธอก็ปกป้องครอบครัวเต็มที่แต่มือที่3อยู่ไม่เป็นและพยายามเปิดตัวเองจนเรื่องดังขึ้นมาทั้งนี้นะคะทนายพัฒน์ค่ะยังระบุอีกว่าฝั่งเมียหลวงจ่อฟ้องเรียกค่าเสียหายจากเมียน้อยเป็นเงินกว่า10ล้านบาทแล้วขอออกหนังสือเรียกค่าเสียหายจากเมียน้อยคนรวยจำนวน10ล้านบาทให้เวลา3วันก่อนนัดถ้าไม่จ่ายฟ้องจ้าให้โอกาสตามลำดับ แต่ดูเหมือนเรื่องนี้จะไม่จบง่ายๆแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมเพราะเรื่องนี้ก็ลามไปถึงขั้นที่ฟ้องร้องกันแล้วนะคะจนกระทั่งทางรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ได้สัมภาษณ์ทนายพัฒน์ทนายความของจูนเพ็ญชุลีภรรยาของ “หนุ่มกะลา”ว่าคุณจูนเนี่ยได้ติดต่อมาหาเมื่อวันที่18มิถุนายนเรื่องการปรึกษาเรื่องการฟ้องร้องบุคคลที่3ที่เข้ามาในครอบครัวพร้อมทั้งเล่าว่าเจ็บปวดมากกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นต้องไปพบจิตแพทย์ช่วงหลังพยายามทำใจที่จะ move on โดยจูนนะคะได้เล่าให้ทนายความฟังว่ารู้เรื่องมือที่3เข้ามาในครอบครัวตั้งแต่ลูกสาวเนี่ยอายุได้9เดือนตอนนั้นก็ระแคะระคายทราบมานานแต่ไม่มีหลักฐานชัดเจนล่าสุดที่เห็นเป็นข่าวก็ชัดเจนว่าเป็นคนเดียวกันประกอบกับแฟนคลับของ “หนุ่มกะลา”ที่ส่งหลักฐานมาบุคคลที่3ที่ไปคอนเสิร์ตทุกครั้งที่จูนไม่ได้ไป ส่วนที่หนุ่มกะลาบอกว่าแยกกันอยู่2ปี ยืนยันว่าแยกกันอยู่จริงๆ แต่ยังติดต่อพูดคุยกันฐานะพ่อแม่ลูก โดยในฐานะจูนเนี่ยเป็นภรรยาที่มีทะเบียนสมรสอยู่ก็มีสิทธิตามกฎหมาย มีอำนาจจะฟ้องร้องมือที่3ได้ 100% ตอนนี้ตกลงจะฟ้องจำนวนเงิน 10 ล้าน ส่วนจะได้เงินเท่าไหร่ไม่สำคัญ สำคัญคือการออกมาครั้งนี้เพื่อปกป้องศักดิ์ศรีของตัวเองเรื่องการหย่าได้พูดคุยกับหนุ่มกะลาเบื้องต้น จูนยอมหย่าอยู่บนข้อตกลงสัญญาการหย่า โดยเฉพาะเรื่องทรัพย์สิน เรื่องลูก หน้าที่ของพ่อแม่ว่าจะเป็นอย่างไร ถ้าสองฝ่ายตกลงกันได้ จูนก็พร้อมที่จะเซ็นใบหย่าทันทีการฟ้องร้องบุคคลที่3ที่เข้ามาในครอบครัว พี่จูนไม่ได้เน้นตัวเงินมากมาย แค่อยากออกมาฟ้องเพื่อรักษาศักดิ์ศรีของตัวเอง ตัวเลขที่คุยกันที่เหมาะสมตอนนี้อยู่ที่ 10 ล้านตามกฎหมายไม่ว่าจะแยกกันอยู่หรือไม่แยกก็ตาม ตราบใดที่ทะเบียนสมรสยังมีอยู่ อำนาจในการฟ้องความเป็นสามีภรรยากัน ยังสมบูรณ์ 100% แกเจ็บตั้งแต่แรก แกพูดว่ามีการพบแพทย์ด้วยในช่วงแรกๆคือทำใจไม่ได้หลังๆมา ต้องพยายามเพื่อลูกเพื่อครอบครัว ต้องวางแผนหลายๆอย่างเหมือนกัน ถ้าทั้งสองฝ่ายคุยกันต้องมาดูสัญญาหย่า ถ้าเขาคุยกันแล้วข้อเสนอเนี่ยโอเคกัน เขาเลือกทางชีวิตของแต่ละคนตกลงกันได้ก็พร้อมหย่า บอกเลยค่ะว่าเรื่องนี้ไม่น่าจะจบง่ายๆแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชม ยังไงก็ต้องติดตามกันต่อไป บอกเลยว่าทาง TOP DARA ไม่พลาดจะนำมาอัปเดตอย่างแน่นอนค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ